ตาย
ไม่เอาด้วย ไม่ให้กำลังอัดวิ่งวิ่งไปบึ้มทั้งหมู่
นอนไงครับเยียงยิงเรียงตอมเลยครับห้านัดอ่ะ
<laughs>
ให้จอแท่งไปแทนไอ้ควายวิ่งวิ่งไม่ตรง
วี เอส
ไม่รู้แล้วกูว่าเหลือดิน
แน่แน่แน่
แน่ ได้ละคน ยิงสัญญาณยิงยิงสัญญาณด้วยว่าเรามา
ต้องการ เฮ้ยระเบิดแต่มันยังคว้างไงครับ แหละ
เฮ้ยกูกูไม่อยากนำอ่ะไอไอ เอิร์ธนำดิเอิร์ธ
<laughs> ไปไปมามาไม่อยากนำเธอแล้ว เก่งลองกดระเบิดกี่ครั้งไว้ดิ ใครก็ได้ลองลองดูกดกี่ครั้งไว้อะ ระเบิดอะลองกี่ครั้งไว้ดิ
กูจะถ่ายว่าจะทำเหี้ยแทนรวยอ่ะ
ระเบิดอะลองกี่ครั้งไว้ดิแล้วพวกท่านจะรู้
อย่าแซงกูดิ
เออ
ใครใครขี้ค้างวะ
ยิงจังเลย
เออ
คนวิ่ง
โอ้ยวิ่ง